สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะทีนกำลังจะไปรับเพื่อนนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะไปเที่ยวเกาะช้างกันนะคะ โดย Trip นี้นะคะเราจะไปกันทั้งหมดอยู่ที่ 4 วัน 3 คืนนะคะ มาร่วมลุ้นกันทีนะคะว่าทีนจะใช้เวลาขับรถจากพัทยาไปท่าเรือเกาะช้างกี่ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าวันที่เราเดินทางของ Trip นี้ก็คือเป็นวันที่ 14 เมษาเป็นวันหยุดยาวเลยนะคะ ทีนกังวลว่ารถจะติดแต่ว่าเราก็ทำใจมาบ้างแล้วแหละ เพราะว่าปกติเวลาวันธรรมดาค่ะเวลาขับรถจากพัทยาไปที่ท่าเรือก็ประมาณอยู่ที่ 4 ชั่วโมงนะคะ วันนี้มาดูกันว่าเราจะใช้เวลาทั้งหมดไปกี่ชั่วโมงกับการขับรถนะคะ แล้วก็ไปติดตามกันว่าทีนจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างในเกาะช้างนะคะ พร้อมแล้วก็ไปพร้อมกันเลยค่ะ
Road trip เราจะไปไหนคะฮัลโหล
ไปเกาะช้าง Oh, I just near it. รถเริ่มติดแล้วนะคะ ยังไม่ถึงจันทร์เลยเฮ้ยจะถึงเกาะช้างกี่โมง
Oh my god สวยอ่ะ มีไอ้สีเหลืองข้างหลังด้วย
ใช่ที่นี่ก็มีตรงนู้น
No, it's like อยู่ถ่ายรูปอ่ะ อ่ะ ถ่ายรูปสิหนึ่งสองสามแชะ โอเค <laughs> เมื่อกี้อะไรนะ ขออีกรอบขออีกรอบ
ทำไม่ได้แล้ว จันแล้วเว้ย อีกไม่ไกลแล้วเว้ย ระหว่างทางไปเกาะช้างสิ่งที่ทุกคนห้ามพลาดคือ ไก่ต้มน้ำปลา เพราะว่ามันอร่อยมาก
เอาข้าวเหนียววะ
มีเครื่องในด้วยนะข้าวเหนียวไม่เอาเรากินมาแล้วไงตะเกีย
ไม่มีข้าวเอาข้าวเหนียวห่อหนึ่งด้วย
ว้าวตัวเท่าไหร่คะ
ไม่ต้องแย่งกินนะข้าวเหนียวอ่ะห่อเดียวนะ
โอเค ตัวเท่าไหร่คะ
ตัวเท่าไหร่คะ
ที่เขาจะขายไก่เยอะๆ ก็คืออำเภอตึงตึง
ตึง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 บนตอนนี้ไปไหนกันมาเหรอ
โอ้
อุ้ยทำไมอยู่เอาอันนี้
มึงอะชอบกิน
น้ำจิ้มอร่อยนะน่ะ
ขอบคุณค่ะ That one. อืมโฆษณา
น้ำเก็บไปปากหนึ่ง
ตอนนี้ Welcome to the road to
On the way to the pier finally.
What's the pier?
Woo! อ่าวธรรมชาติ pier
Oh, Tourist Pier.
จุกรูจุกรู <coughs> โอ้ยหักคอเลย
ก็ชัดจริงเนาะ
<coughs> ชัดเกิน Is that mine?
Yeah. Why would I
Good job.
No, I'm working. ไม่ค่อยครบ
87 subscriber.
1%
ช้างเฟอร์รี่ ถึงแล้วนะจ๊ะ ถึงท่าเรือแล้วจ้า
200 meters. Your destination will be on the left.
5 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงทุกคน
เรือไปแล้ว
เรือไปแล้วด้วย เราพลาดเรือบ่าย 2เราต้องไปอีกทีบ่าย 3แน่ๆ
คิดว่าบ่าย 3หรือว่าบ่าย 2ครึ่ง
Let's see, because they said half an hour.
ทุกสาม ใช่ทุกสาม
ทุกทุก30 นาที
นาที
เราจะดูว่าเราจะได้ไปกี่โมง
คิดว่าราคาเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะจำรถได้รถมัน
หกล้อ
สองคนรถหนึ่งคันค่ะ
เลือกเอากี่โมง
รอบต่อไปบ่าย 2:45เหรอคะ
อะไรนะ
อ๋อโอเค เต็มก่อนออกก่อน เต็มก่อนออกก่อนค่ารถ120ของคนเท่าไหร่
รถ120คนคนละ80
ขอบคุณค่ะ
Why do they even have this <laughs>
Nobody ขอบคุณ I always ขอบคุณ อ๋อ ถ้าเต็มก่อนก็ไปก่อนดีแล้ว โอ้ย my god มันดีมาก ๆ เลยนะ เราได้แถวสองนะ
นี่เขายัง <laughs> So extra.
เพราะว่าไอเคยมารอ2 ชั่วโมงไง Yes.
Your destination is on the left.
Yes.
นี่ไง destination
บนเรือแล้ว นู่นนะคะเกาะช้างอยู่นู่น เฟอร์รี่ก็จะใช้เวลาน่าจะประมาณ 20 ถึง 40 นาทีนะคะ โอ้ยในที่สุดโชคดีมากเลยที่แบบ รถมันไม่ติดมากนะคะ บรรยากาศภายในเรือ ก็มีที่นั่งนะคะชั้น 1ชั้น 2เป็นขึ้นมานั่งชั้น 2เพราะว่าถ้านั่งล่าง เวียนหัววันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ เกาะช้าง จะถึงฝั่งแล้วนะคะนู่น เกาะช้างอยู่ทางโน้นนะคะโน่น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  ตอนนี้เราใช้เวลาประมาณ20 นาทีเท่านั้นนะคะ เราจะถึงฝั่งแล้วนะคะนู่นเกาะช้างนะคะอยู่นู่นจะติดเกาะล้านเนี่ยเกาะช้างอยู่นู่น วันนี้เราใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะวันนี้อากาศคือดีมากทุกคน แดดแรงไม่เกรงใจฟ้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างเพื่อขับรถออกไปจากเฟอร์รี่ ถึงฝั่งแล้วนะจ๊ะ ต้องขับรถออก รอขับรถ ลงจากเฟอร์รี่ อ๋อนะเขากินอะไรอ่ะ เบียร์เปล่า อากาศดีมาก ร้อนสุดๆโอ้โหจูงมือจูงไม้ไม่เกรงใจคนโสดเลยหวานมากๆ
Green curry ใส่อะไรบ้าง
Oh no <laughs> no
Oh my god, I look exhausted.
too much <laughs> so tan and like black. It's not tan, it's like black.
อ่ะ เราอยู่บนเกาะช้างแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะหลังจาก5 ชั่วโมงแต่เราโชคดีมากที่ว่า
ว่า
เรารอเรือแค่10 นาทีต่อเฟอร์รี่แล้วเราข้ามมา20
เออจริง
นาทีคือแบบ
แป๊บเดียวเอง
ว้าวมันแป๊บเดียวมาก
รถไม่ติดเลือกถูกที่มาเกาะช้าง
<laughs> ใช่ ใช่ <laughs> Woo. Yeah, this is คลองสนทู Oh my god.
คิดว่านักท่องเที่ยวจะเยอะไหม
นักท่องเที่ยวคิดว่าน่าจะเยอะนะ แต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวไทยเพราะว่าถ้าเป็นต่างชาติเขาจะไม่ค่อยมาเที่ยวช่วง เทศกาลช่วงวันหยุดยาวเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าคนไทยมาเที่ยวช่วงนั้น
ใช่
หรือไม่ถ้าเกิด
เราก็เลยไม่เคยมาช่วงเทศกาล
ใช่ และถ้าเกิดว่าเขามาเขาก็จะไปแถวบางเบ้าใกล้ๆเลยแถวนั้นคนไทยจะไม่ค่อยมีจะมีพวก backpacker
ใช่ You know what we can do? Oh my god.
yeah
I have an idea. Bye.
traffic อุ้ยไม่ได้เห็นภูเขาสูงๆแล้วก็มีหมอกเมฆอยู่ปลายดูดิ <laughs> เราลงมาที่หาดทรายขาวแล้วนะจ๊ะ
I want to see.
เดี๋ยวเราก็จะไปหาโรงแรม ไม่รู้ว่า ที่เราพักอยู่ตรงไหนจ้า
Oh,
ข้ามเลยจ้าเนี่ยถ้าขับรถมีมารยาทเราต้องเป็นแบบนี้นะจ๊ะ
ทีโบโทรมาครับ ฮัลโหล
อันนี้คือหาดทรายขาว
ฮัลโหล
เดี๋ยวเราค่อยมาเดินดูกันนะจ๊ะ
He was not in the panorama. He said around 30 minutes to around 30, 40 minutes he'll be at the reception.
อันนี้เป็นโรงแรมที่เราจะพัก3 คืนนี้นะคะ ชื่อ TRL อยู่ตรงหาดทรายขาวเลยหาง่ายมาก แล้วก็สามารถเดินไปที่แบบเป็นที่เขาขายของมีร้านอาหารอะไรพวกนี้ค่ะ เล่นน้ำนี่คือการตกแต่งของเขา โอเคเลยนะ ขนาดช่วงเทศกาลนะคะ เราจองมาเนี่ยลูกช้าง เราจองมา3 คืน2 คน 3,000เองนะทุกคน รวมอาหารเช้าด้วยถือว่าราคา โอเคมาก ห้องเราอยู่ชั้น2อันนี้คือ
Fuck you.
ลิฟต์เทปะ <laughs> มุมจากบนชั้น2นี่ kind of like a pool view นะ ใช่ไหมตึ้ง
No, once the Hong Kong is not clean yet.
<laughs> Go go ดันดัน ดันไปดูห้องสิ
Ooh, smells good. Oh my god.
ถูกขนาด
อยู่เห็นยังอยู่เห็นยัง ไอเห็นแล้ว
No, not yet. อยากดูว่าราคานี้เราจะได้ห้อง
ว้าว There's a fucking bathtub.
เฮ้ ย
เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเป็น ไงอ่ะ
It's not bad.
เฮ้ยโอเค
It's nice. It smell like too much perfume, <laughs> too much spray.
It smells like perfume สีม่วงอ่ะ
Wow.
เปิดไหม
โอเคนะ ราคานี้มี balcony ให้ด้วยนะคะทุกคน
ใช่ เห็นรถเราเองด้วย
ว้าย เราเอาไวน์มาเฮ้ย ว้าว มี balcony ให้ balcony ใหญ่ แล้วก็รถเราก็อยู่ข้างล่าง เราก็เจอกับกองขยะ แล้วก็ นี่ทุกคนมันเป็นวิวภูเขานะ It's not bad with this price.
ใช่ไหม
ว้าวตะกี้ที่บอกไปเมื่อต้นวิดีโอ <laughs> ว่ารวมอาหารเช้าที่จริงไม่ได้รวมนะทุกคน เพราะว่ามันถูกมากแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอาหารเช้าตั้งแต่มีโควิดนะคะ ไม่เป็นไร เราไปกินข้างนอกได้ แต่ว่า ว้าววิวข้างหลัง
โอ้ว่าห้องไหน
สวยห้องน้ำนี่ ราคานี้ไม่น่าเชื่อว่ามี bathtub ให้ด้วยอ่างอาบน้ำโอเคเลยนะเนี่ยราคานี้ not bad. มีกระเป๋าให้ด้วยนะคะ กระเป๋าชายหาดนะคะ <laughs> ตอนนี้เรากำลังไปจุดชมวิวของเกาะช้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะสวยขนาดไหน อันนี้เราเปลี่ยนชุดให้มันเหมาะกับ การอยู่แบบ สาวเกาะแล้วนะคะ อันนี้ดิมาริสาแต่งเป็นแบบว่าสีฟ้าคราม ที่เกาะช้างเขาก็เล่น สงกรานต์กันนะคะล้างรถให้หน่อยล้างรถให้หน่อย บรรยากาศของเกาะช้างวันนี้ คือครื้นได้อยู่ คนเริ่มมาขายของแหละ
นี่มีโรตี
ไม่ได้เงียบเนาะตอนนั้นที่เรามาคือเงียบมาก
เงียบมากไม่มีคนเลยไม่มีอะไรเลย
อันนี้มันเป็นช่วงเทศกาล
He want
สวยจังเลย ได้เห็นภูเขาแล้วเธอเพิ่งกลับมาจากบ้านนะแต่ว่าก็ดีใจที่เห็นภูเขา เอาไม่ล้างรถให้หน่อยเหรอ ว้าว ทางขึ้นจุดชมวิว ที่นี่ถ้าขับรถจะดีกว่านะคะ เพราะมอเตอร์ไซค์มันน่าจะอันตราย เพราะว่าทางมันแคบแล้วก็มันก็กระดุ้งกระดิ่งขึ้นเขาลงเขาทางโค้งเยอะ คือจุดชมวิววันนี้คน เยอะแยะมากมาย เพราะว่า ด้วยเรื่องว่ามันเป็นวันหยุดยาว ปกติมาตรงนี้คนจะโล่งมาก
We came here before when there was a sign, no, that said Trat.
Yeah, there's like
Was it right here?
coffee shop over there.
No, it said Trat.
ใช่ นี่ไง ที่มันเป็น post box.
No, the big sign ที่ไทยกับพี่บีอ่ะ
Not here. Oh, here, but I think they move out. ตรงนี้เราจะเห็นพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่ตกนะอยู่นู่น อิสร้อนมาก แต่วิวดีเนาะ สวย ถนนหนทางนะคะ ที่ดินบอกว่ามันอันตรายที่จะ ขี่มอเตอร์ไซค์ขนาดรถยนต์ยังแบบว่าน่ากลัวเลยนะ ดูดิโค้งแบบหักศอกแบบสุดๆ อู้ ทะเลทะเล ดูทาง ว้าวว้าวว้าว ตอนนี้เราอยู่ที่ หมู่บ้านชาวประมงบางเบ้านะคะ เราเดินไปดู ของกิน เพราะเขาจะชอบมีของกินแบบว่า local local อ่ะเพื่อนไปซื้อโคลาก่อน อยู่ไปซื้อเลยไม่เอา อยู่นี่รอ วันนี้คนจะคึกคักนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่เขาพา พวกแบบทัวร์ดำน้ำอะค่ะ เขาก็จะมาขึ้นเรือกันที่นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นรอบที่เขาจะ ต้องกลับแล้ว อย่า ไม่มีของขาย อยู่ซื้อกะปิป่ะให้แม่ ก็เดี๋ยวอยู่ก็ซื้อจากนี้ไปเลยดิ เดี๋ยวจะได้ไม่ต้องไปนั่งหาที่
ใช่เพราะว่ามันเขียนว่าเกาะช้างแท้
นี่ ใช่
but the สลัด the ฉลาก on
ว้าว อันนี้น่าจะขายดีไหมอ่ะ คนต่อคิวเต็มเลยอ่ะ ขนมเบื้องบางเบ้า ขนมเบื้องกินไหม Yeah.
บ้าบินเอา บ้าบินเนาะ
ขนมบ้าบิ่นแล้วก็มีนี่ด้วย ขนมเบื้อง ร้านปิดไปเยอะเหมือนกันเนาะดูดิ
Mm-hmm.
ว่างไปเลย
Oh, I could use.
เมื่อไหร่เขาจะได้เปิดเต็มที่สงสารอ่ะ คนทำมาหากิน
Oh wow. That one, should we take? No, we have.
นี่ไงกะปิเต็มเลย
Oh yeah.
Wanna try ปลาหมึก ยังไม่เอาเหรอ I try
อุ่นๆร้อนๆให้
ค่ะ ปลาหมึกสดๆไม้ละ15 บาท
Kayak for rent.
อันนี้เป็นที่พักนะคะที่อยู่ในหมู่บ้านชาวประมงบางเบ้า มันก็น่าจะได้ feel นะดูสิ White House นะคะ น่าจะวิวดีมากเห็นปะจะได้ยินเสียงเล ลองไปดูอ้อปิด เนอะคนเกาะปิดนะคะ ว่าจะมานั่งกิน นั่งดื่มสักหน่อย ไม่ได้แล้วอันนี้ก็เป็นสุดทางบางเบ้า เขาจะมีเรือเยอะๆ พาคนไปดำน้ำนะคะ ก็จะมีแบบว่าดำน้ำ5เกาะ6เกาะ ภายใน1วันยังเคยไปแล้วนะคะ ไม่ไหว เมาเรือมากๆเพราะทั้งวันเลย Yeah ท่าเรือ
ที่ตรงแคมป์ตุ่มไหมเราเลยตรงแคมป์ตุ่มไปอ่ะ1,500
อันนี้คือเย็นแล้วนะคะ คนก็จะเริ่มกลับเรือก็พาคนกลับหมดแล้วอากาศดีจะตกดินแล้ว
พระอาทิตย์
อันนี้ก็จะเป็นเรือที่เขาพาไปนะคะ ตอนนี้เขาก็จะมีพวกซับ พวกคายักอะไรเงี้ยติดเรือไปด้วย ยามเย็นก็
อ๋ออันเนี้ยสวย
เงียบๆเดินมาจนสุด
Yeah,
จนถึงประภาคาร
the palm trees.
แต่อันนั้นน่าจะเป็นรีสอร์ทส่วน
Mm. But you have to zoom in, I think there ถึงจะเห็น tree
โน่นเป็นหาดส่วนตัว ประภาคารโอ้มีเรือที่แบบ ไอ้นี่ด้วยเท่ปะ เหมือนที่เวียดนามเลยทุกคน คนกลับกันหมดแล้วนะคะ ก็เลยดู เงียบเงียบ ประภาคารสีแดง เด่นสง่า สวย บรรยากาศช่วงเย็น เหมือนจะอากาศดีแต่ก็ร้อนนะ ประภาคาร <laughs> โอเค let's go.
อ๋ออยู่อินดี้อิน
ปลาเผา ตัวละ100เฮ้ย หาแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะ นี่ปลา ตากแห้งได้ชาเขียวมาหนึ่งแก้ว ร้อนมาก เป็นแค่ร้อน ดูน้องหมูป่าฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ดูดิ
I come running to you.
อ้วน ท้วนสมบูรณ์มาก
It's not a dog.
หมูดำ บรรยากาศยามเย็นจะพามาดู อันนี้ทินมาตรง LB Complex น่าจะทำใหม่ไหมอ่ะ เพราะมาเกาะช้างไม่เคยมาที่นี่นะ LB ก็จะมีร้านนั่งชิวๆนะคะ พระอาทิตย์ตกดินนี่เรเก้บาร์ด้วย สวยๆ ว้าวแต่ลงเล่นน้ำไม่ได้นะคะ มีร้านให้นั่ง เยอะแยะมากมาย
อ่ะยังไม่ได้ถ่ายอีกเหรอเมื่อกี้อุตส่าห์ให้เวลาถ่ายนะเนี่ย
ลองไปดู โคโค่ ไอไปถ่ายตรงนู้น อุ้ยบรรยากาศดีนะ ว้าว this one fancy one <laughs> เกาะช้าง
ไททานิก
Titanic
ไม่เอาเดี๋ยวมัน go down.
yeah เดี๋ยวเรือล่ม This one tight.
Thank you, sorry. <laughs>
That looks nice.
I don't want to sit on a Titanic.
The Coco, let's check it out.
Okay. What is that? ร้านอาหาร
อ๋อ อันนี้มันเป็นร้านอาหารนะจ๊ะ So let's go reggae bar.
And that's a and see, there's a reggae bar, so we can eat first and then go there.
You hungry already?
I'm not hungry.
<laughs>
<laughs> See, and they have food.
เราลองนั่งตรงนี้นะคะเนี่ย
นี่ไง food as well. See?
Yeah ก็ <laughs>
Summer high.
Yeah
Mabuhay.
Mabuhay.
Mabuhay. Where you want to sit on the floor?
เวลาชิลตอนเย็นนะคะ
ไข่เจียวหมูสับ
ขณะนี้ทินเมารถอยู่นะคะ กินแอลกอฮอล์ไม่ได้เลย เพราะว่าไปบางเบ้าทางมันแบบวูบวับวูบวับมาก เมา กินน้ำปั่นก่อน ชิลมาก สีท้องฟ้าสวยงาม ใครมาลองมานั่งที่นี่นะคะ ชิล เครื่องดื่มก็ไม่ได้แพงด้วยนะคะ อากาศดี สรุปว่า คืนนี้เย็นนี้เราจะ นั่งดื่มชิลๆที่ระเบียงนะคะ เพราะว่า เหนื่อยมากขับรถมาเราก็เลยว่าจะ จบค่ำคืนนี้ที่นี่พรุ่งนี้ค่อยว่ากันต่อ นะจ๊ะ Good night จ้า